ดราม่าจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มและป้าปูนายังไม่จบนะครับ หลังจากวันนี้เนี่ยนะครับคุณกันจอมพลังก็ได้พาป้าปูนาเนี่ยนะครับไปแจ้งความที่สน.ท่าข้ามนะครับเพื่อแจ้งความจับคุณจั๊กกะบุ๋มนะผมก็ดูตามข่าวนะก็คือยังไม่ยืนยันนะว่าลงข้อหาอะไรนะจากที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยก็บอกว่าถ้าพนักงานสอบสวนนะครับพบว่ามีความผิดเกิดขึ้นนะหรือสอบสวนเป็นประการใดก็ให้ว่าไปตามนั้นนะคือทางคุณกันเนี่ยก็ยังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะว่าเป็นความผิดตามอะไรนะแต่ผมจะบอกอย่างนี้เลยครับว่าจากที่ผมดูแล้วเนี่ยนะหนี้ที่เป็นการซื้อขายสินค้ากันเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เป็นคดีฉ้อโกงเนี่ยนะผมบอกเลยว่ายากนะครับยากนะฮะเพราะว่าหนี้ที่มีการซื้อขายสินค้ากันเนี่ยปกติเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งกันนะครับไม่ผิดอาญานะจ๊ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไปดำเนินการแจ้งความเนี่ยผมว่าท้ายที่สุดแล้วพนักงานสอบสวนก็